สวัสดีครับยุทธศาสตร์สงครามสมัยใหม่ทุกวันนี้มันต่างไปจากเดิมมากนะครับคนส่วนมากก็ยังยึดติดกับรูปแบบของสงครามยุคก่อนไม่ว่าจะเป็นสงครามโลกครั้งที่สองสงครามเกาหลีสงครามเวียดนามที่มีการเคลื่อนย้ายพลจำนวนเยอะนี่เข้ารบกันนะครับสงครามยุคนี้เป็นการควบคุมยุทธศาสตร์ทั้งทางการทหารการเมืองการค้าแล้วก็เทคโนโลยีด้วยนะครับและด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดสงครามใหญ่นะครับรูปแบบจะต่างไปจากเดิมนี่แน่นอนมันเหมือนรู้ทันกันหาวิธีแก้และก็วางยุทธศาสตร์อาวุธตรึงกันไว้ค้ำกันไว้หมดโดยยึดสมมติฐานแตกหักเด็ดขาดนี่เป็นสำคัญนะครับโดยเฉพาะประเทศมหาอำนาจทั้งหลายเนี่ยขยับตัวมือลั่นจบเกมเพราะฉะนั้นนะครับเราจึงไม่เห็นมหาอำนาจนี้ปะทะกันตรงๆเพราะรู้ถึงผลที่จะตามมานะครับเจ็บตัวไม่มีประโยชน์มหาอำนาจเลยมาสู้กันด้วยยุทธศาสตร์การเมืองการค้าแทนนะครับ กำลังพลอาวุธรถถังเครื่องบินเรือรบเรือดำน้ำเรือเหาะเรือหางยาวอันนี้มันเหมือนการรักษาเบื้องต้นนะครับเหมือนยาพาราเซตามอลรักษาอาการเล็กๆน้อยๆที่ขาดไม่ได้ถ้าอาการหนักมหาอำนาจก็มียาแรงไว้รองรับอยู่แล้วนะครับและแน่นอนยาแรงเนี่ยมันต้องมีผลข้างเคียงและมันก็ราคาแพงเพราะฉะนั้นนะครับต่อให้มหาอำนาจเนี่ยมียาแรงขนาดไหนก็จะพยายามรักษาอาการขั้นแรกด้วยพาราเซตามอลก่อนอยู่ดีนะครับถ้าไม่หายค่อยพิจารณากันต่อไปหลายคนอาจสงสัยว่าสหรัฐอเมริกาจีนรัสเซียเนี่ยมีอาวุธร้ายแรงแล้วทำไมยังให้กำลังพลนี่ออกศึกไปสูญเสียแล้วครับทำไมไม่ใช้อาวุธร้ายแรงจัดการศัตรูไปเลยเพราะว่าต้องการจำกัดวงของสงครามนะครับแล้วก็จำกัดการสูญเสียด้วยเพราะฉะนั้นกำลังพลเรือรบรถถังเครื่องบินเป็นเบี้ยเล็กๆทางการเมืองเท่านั้นนะครับและผู้มีอำนาจเนี่ยพร้อมจะเสียเบี้ยนี้ตลอดเวลาก็เพื่อชัยชนะทางการเมืองและผู้มีอำนาจทำเหรียญกล้าหาญไว้รอไม่จำกัดอยู่แล้วนะครับหรือว่าเตรียมสร้างอนุสาวรีย์ให้ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรและนั่นเป็นสิ่งที่เบี้ยจะได้รับจากการเสียสละของเขานะครับ ระหว่างรัสเซียกับยุโรปก็ยังไม่วางใจกันอยู่นะครับมาตั้งแต่ที่ยังเป็นสหภาพโซเวียตยุโรปนี่รวมตัวกันเป็น NATO แล้วก็ไม่พ้นที่สหรัฐอเมริกาจะอยู่ในประเทศ NATO ด้วยสหรัฐอเมริกาต้องการสกัดโซเวียตในตอนนั้นและยุโรปก็คือกันชนด่านหน้าของสหรัฐอเมริกานะครับถ้าหากโซเวียตเนี่ยต้องการโจมตีสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินเรือรบหรือว่าขีปนาวุธโอกาสที่จะผ่านยุโรปไปถึงสหรัฐอเมริกานี้แทบไม่มีแล้วครับและในยุโรปเองก็มีอาวุธที่ร้ายแรงอยู่พร้อมที่จะถล่มกรุงมอสโกในพริบตาเหมือนกันต่อมาโซเวียตนี่กลับมาเป็นรัสเซียแล้วก็ให้ความสำคัญกับทิศตะวันออกที่มากขึ้นก็คือแถวแถวเกาหลีเหนือญี่ปุ่นนั่นแหละครับเพราะว่าทางนี้สามารถเข้าถึงสหรัฐอเมริกาได้เหมือนกันแต่ว่าสหรัฐอเมริกาก็วางกำลังสกัดไว้ทั้งในญี่ปุ่นและก็รัฐ阿拉สกาไม่ง่ายกับรัสเซียอยู่ดีนะครับ ในยุโรปมียุทธศาสตร์ที่สำคัญของรัสเซียอยู่ที่หนึ่งก็คือทะเลบอลติกนะครับ และรัสเซียก็มีพื้นที่อยู่ตรงนั้นก็คือคาลินินกราดที่แยกจากแผ่นดินใหญ่ของรัสเซีย รัสเซียก็ใช้คาลินินกราดเป็นฐานทัพนะครับ ในการสกัดภัยคุกคามจากทะเลบอลติก ไม่ว่าจะเป็นเรือรบเรือดำน้ำของศัตรูที่จะเข้ามาแล้วก็สามารถปล่อยขีปนาวุธโจมตีถึงกรุงมอสโกได้ รัสเซียต้องเน้นมากกับคาลินินกราดนะครับ รัสเซียจัดการซ้อมรบที่เรียกว่า Zapad สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เพื่อเตรียมความพร้อมในการป้องกันแล้วก็จัดการฝ่ายตรงข้ามในทะเลบอลติก ถ้าเรามองถึงศัตรูของรัสเซียแล้วนะครับ นอกจากเรือรบเรือดำน้ำแล้วเนี่ย แถวนั้นก็จะมีเครื่องบินของ NATO นี่เพียบนะครับ f-16 มหาศาล ตะการตาด้วย f-35 ตามมาด้วยสองพี่น้องยูโรไฟเตอร์กับลาฟาว เจ้าวิหารอย่าง f-15 eagle และที่ขาดไม่ได้นะครับ มหาเทพอย่างยาสามสิบเก้ากิปเพนของสวีเดน แน่นอนครับ รัสเซียก็มีสุดยอดเครื่องบินเหมือนกันนะครับ ก็เพื่อให้สมศักดิ์ศรีเนี่ย รัสเซียก็ส่ง su-24 ไปประจำการที่คาลินินกราดนะครับ แล้วก็ทำการซ้อมรบ Zapad สองพันยี่สิบเอ็ด นอกจากนั้นก็ยังมี su-30 เอช เอ็ม นี่มาซ้อมด้วย สำนักข่าว ทัส อันนี้ต้องออกเสียงให้ชัดเดี๋ยวความหมายเปลี่ยนไปนะครับ ซึ่งก็เป็นสำนักข่าวของรัสเซียรายงานเมื่อวันที่ สาม กันยายนว่า รัสเซียส่ง su-24 กับ su-30 เอช เอ็ม ไปทำการซ้อมรบ Zapad สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นการซ้อมโจมตีอากาศสู่พื้นนะครับ ซึ่ง su-24 กับ su-30 เอช เอ็ม เนี่ยก็สามารถทิ้งระเบิดใส่เป้าหมายได้อย่างแม่นยำที่ระดับความสูง สองร้อย เมตรถึง สอง กิโลเมตร โดยเชื่อมต่อข้อมูลจากทั้งอากาศและก็ภาคพื้น ผลงานที่ออกมาเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ นอกจาก su-24 กับ su-30 เอช เอฟ จะซ้อมทิ้งระเบิดแล้วก็ยังทำการซ้อมในการรบกลางอากาศด้วย ซึ่งรัสเซียคาดหวังมากว่า su-24 กับ su-30 เอช เอ็ม เนี่ยจะต้านทานศัตรูทั้งหลายได้นะครับ นอกจากนั้นการซ้อมรบ Zapad สองพันยี่สิบเอ็ด นี้จะดำเนินการในรัสเซียแล้วก็เบลารุสด้วย มีกำลังทหาร สองแสน นายนะครับ เครื่องบินแล้วก็เฮลิคอปเตอร์มากกว่า แปดสิบ ลำ รถถัง สองร้อยเก้าสิบ คัน เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง ปืนครก รวมถึงเรือรบอีก สิบห้า ลำนะครับ การที่รัสเซียไปซ้อมรบที่เบลารุส เพราะว่าเบลารุสเนี่ยเป็นประเทศเดียวนะครับที่รัสเซียเหลืออยู่ในยุโรป หลังจากที่โซเวียตล่มสลายลงไป อดีตลูกน้องก็แปรพักกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเบลารุสเป็นกันชนหนึ่งเดียวของรัสเซียในยุโรป หลายคนสงสัยว่าทำไมรัสเซียใช้ su-24 กับ su-30 เอช เอ็ม ทั้งที่รัสเซียมี su-35 ที่น่าจะดีกว่านะครับ และ su-24 กับ su-30 เอช เอฟ เนี่ยเป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้น จะไปสู้รบปรบมือกับเครื่องบิน NATO ได้เหรอครับ ซึ่งแน่นอนครับ คาลินินกราดและก็เบลารุสเนี่ยเป็นด่านหน้า ถ้าเกิดอะไรขึ้นจะยับเป็นที่แรกๆนะครับ โดนก่อนเจ็บก่อนจบก่อน แต่ว่าอย่างน้อยก็ได้ส่วนบ้างนะครับ ส่วน su-35 หรือว่า su-57 อันนี้รวมถึง เอส สี่ร้อย เอส ห้าร้อย ก็จะอยู่อีกชั้นนึงถัดไปป้องกันกรุงมอสโกนี้มากกว่านะครับ เอาจริงภูมิศาสตร์ของรัสเซียค่อนข้างเสียเปรียบ แต่ว่ารัสเซียก็พยายามป้องกันเต็มที่หากเกิดอะไรขึ้นนะครับ ส่วน su-24 กับ su-30 เอช เอ็ม เนี่ยซึ่งก็เป็นด่านหน้าไม่ต้องกลัวนะครับ ซ้อมไว้ก่อน ถึงอย่างไรเนี่ยรัสเซียก็มีเหรียญกล้าหาญให้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ